ตอนนี้ครับ ม้วนที่สองครับ ม้วนที่สอง ปลาก็เริ่มบ้อนแล้วครับ ม้วนแรกก็เริ่มให้ครับ ม้วนที่สองครับ ขยับออกมาครับ นี่ หม่องนี้มันของทีมงานนเรศวรที่หม่องนี้ เพิ่นบวชกกยูคาแล้วนี่ ครับ แมตช์ที่ผ่านมาครับ นเรศวรได้ปลาไซส์ 3 เตะเจ้าของกลับไปกลับมาครับ บัดสุดท้ายครับ ผู้อื่นเขาก็เตะครับ ก็บ่เป็นหยังครับ แมตช์ต่อไปครับ แมตช์วันที่ 2 มีนานี่ครับ มาแก้ตัวใหม่ครับ มาแก้ตัวใหม่ พกดวงมานำเด้อครับ พกดวงมานำครับ พกดวงมานำครับ บ่แม่นว่าได้ปลาไซส์เป๊ะๆ แล้วสิดีใจ บ่แม่นเด้อครับ ของหนองบัวน้อยครับ มันตัวจริงเสียงจริงครับ มันเตะกันฮอดวินาทีสุดท้ายพี่น้อง มันสิเบียดกันฮอดวินาทีสุดท้าย ฉะนั้นครับ จะฟ้าวไปมั่นใจเลยครับว่าเจ้าของได้ปลาไซส์ เพราะว่าปลาไซส์หมายถึงว่าเฮาแมตช์ต่อไปนี่ เฮาเล่นปลาหมื่นห้าหัวครับ รางวัลที่ 1 10,000 บาททุกรายการครับ คือเฮาเริ่มเล่นปลา 1 กิโลครับ 1 กิโลนี่ก็ โอ้ย ถ้าปลานิลก็ถึงแล้วครับ ปลานิล ปลายี่สกน้อย ปลาจีนน้อยนี่ครับ ปลาไซส์กิโลนี่ ว้าย คาดว่าสิเตะกันพันละวันแล้วครับ ครับ เฮาเล่นปลาหมื่นห้าหัวครับ ปลา 1 กิโลครับ ปลา 1 กิโล ปลา 1.5 ครับ ปลา 1.5 กิโลครับ แล้วก็ปลา 2.5 2.5 แล้วก็ปลา 3 กิโล แล้วก็ปลาน้ำหนักสูงสุดเลยครับ หัวละหมื่นนี่ครับ ห้าหัวก็สิบ่ได้ลุ้นนำเขาแน่บ่เหรอ ครับ ขนาดหนองบัวน้อยครับ แมตช์ไปบ่อใหญ่มื้อวันเสาร์ที่ 8 ครับ ไปบ่อใหญ่วันเสาร์ที่ 8 ที่ผ่านมาครับ ก็บ่ได้กลับคืนมาบ้านครับ เลยไปวันที่ 9 ไปบ่อสีฐานของนาการครับ ของนาการทางกาฬสินธุ์พุ้นละครับ ของเสี่ยการเพิ่นครับ รู้สึกว่าทางหนองบัวน้อยฟิชชิ่งขอขอบคุณนาการหลายๆ ครับ ต้อนรับขับสู่เป็นอย่างดีครับ ถึงว่าหนองบัวน้อยสิบ่ได้อัดปลาก็บ่เป็นหยังครับ อันนั้นมันเป็นเรื่องของเกมการกีฬาครับ เนื่องจากเฮาวางแผนผิดครับ เพราะว่าเฮาคิดว่าเฮาสิไปเล่นกะโฮครับ กะโฮมันสิกินเหยื่อหมักเหยื่อโอโอครับ บาดนี้เหยื่อเฮามันไป 2 มื้อมันก็สิบูด ปลาก็สิบ่ใคร่มักปานใด ของบูดของเน่า แล้วครับ ผมก็คิดว่ามันเหยื่อมันสิโอ บ่โอแต่เหยื่อครับ เสื้อผ้าผู้นุ่งไปก็โอคือกันครับ สำหรับมื้อนั้นครับ ก็ขอบคุณนาการพาไปอาบน้ำอาบท่าเป็นอย่างดีครับ ต้อนรับขับสู่ของพ่อใหญ่อ้วนเป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณมา ณ โอกาสนี้ครับ อย่าลืมนาการครับ มาเล่นของผมบาดนี้ ว่ามันสิเป็นจังใดนี่ครับ ผมให้อาหารหน้าดินครับ มันบ่บ้อนดีดอกครับ มันสิมีแต่ฟอดน้ำฟอดฟอดขึ้นมา มันดุดกินอยู่ใต้น้ำครับ อยู่หน้าผิวดินครับ ก็จะมีซุมห่าวห่าวมาบ้อนนะครับ ครับ เพราะว่ามื้อนี้ช่วงนี้ก็คือประมาณบ่ายโมงครึ่งครับ ผมก็พอมีเวลาครับ หลังจากที่ไปซอยพี่น้องบ่อปลาต่างๆ ครับ บ่อใหญ่ก็ไปซอยวันที่ 8 ครับ แล้วก็บ่อนาการไปซอยวันที่ 9 มื้อนี้วันที่ 10 วันจันทร์ที่ 10 ผมก็มีโอกาสได้มาให้อาหารปลาผมครับ นี่ครับ อาหารปลาก็คือเอาห้ำอ่อนครับ ห้ำอ่อนผสมกับขนมปังที่ผมให้ซื้อมาให้แล้วครับ ปั่นใส่กันดีๆ หมุนเอเลมาปั่นเป็นก้อน คอยป้อนลงครับ คอยป้อนลงไปเรื่อยๆ ครับ
น้ำหมักก็อยู่ในบ่อนี่แหละ
น้ำก็เอาน้ำอยู่บ่อนี่แหละครับ ครับ ช่วงนี้น้ำก็ยังหลายอยู่ครับ อย่าลืมพี่น้องครับ มื้อวันที่ 2 มีนาครับ มาเล่นนำกันครับ มาเล่นนำหนองบัวน้อยฟิชชิ่งครับ รับรองว่าพี่น้องบ่เหงาแน่นอน สำหรับโซนสปิวเขาก็จัดให้คือเก่าครับ สปิวแมตช์นี้คาดว่าสิเดือดแน่นอนครับ ผู้ใดบ่เคยเล่นสปิวก็มาเล่นครับ ปลาไซส์ 1 กิโล 1.5 แล้วก็ 2.5 นี่ คาดว่าสิตายสปิวแน่นอน <laughs> สิเป็นปลา สิเป็นสปิวบ่สปิวก็ซ่างครับ ขอให้ได้ปลาขึ้นมาไซส์นี่คนสุดท้าย <laughs> ผู้นั้นล่ะครับ สิได้รางวัลครับ เฮาบ่ได้ว่าอยู่โซนสปิวเอาเบ็ดบ่แม่นสปิวมาตี สิฟาว บ่ฟาวครับ เบ็ดหยังก็เอามาตีได้ครับ ขอให้เบ็ดคันนั้นมีสติกเกอร์เท่านั้นครับ สำหรับหนองน้อยฟิชชิ่งครับ แต่ว่าปลาก็ขออย่างเดียวว่าบ่ให้เอาปลาเชลยมาสั่งครับ กับเบ็ดบ่มีสติกเกอร์เท่านั้น ที่มันสิฟาวครับ นอกนั้นบ่มีฟาวครับ เอา ม้วนนี้เอาไว้ก่อนครับ ม้วนนี้ เอาที่ เอาไปเจียกลางๆ บ่อ ให้พี่น้องได้เบิ่งอีกต่อไปครับ